สวัสดีครับพบกับผมนะครับ KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามานี่ครับ กล่องการ์ดสาวๆนี่ครับ สั่งซื้อมาจากเมืองจีนนะครับครั้งแรกซื้อเพราะว่าหน้าปกมีตัวละครที่ชอบที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือเอมิเลียนะครับสาวที่ชอบมากที่สุดส่วนตัวอื่นๆก็เนซึโกะตัวอื่นจำชื่อไม่ได้นะครับบางตัวอาจจะเคยเห็นผ่านๆนะครับเนี่ยมาดูสภาพกล่องกันก่อนนะครับสั่งซื้อมาจากประเทศจีนนะครับ สภาพกล่องมีการ์ดนะครับ ดูการ์ดให้ดูแล้วก็นี่ครับ บอกขนาดนะครับ ขนาดของกล่องมั้งครับ นี่ครับ ด้านล่างก็เป็นนี่ครับระดับนะครับระดับ PTR SSR SR นะครับแล้วก็NS นะครับโอ้เป็นภาษา จีนนะครับมี CC ด้วยนะครับ See Through นะครับตัวโปรอีกตัวหนึ่ง นะครับนี่คือสภาพกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกล่องกันดีกว่าครับ รูปร่างของซองเป็นยังไงกล่องนี้จะบรรจุด้วยทั้งหมด30ซองนะครับ น่าจะซองละ3ใบครับนี่ครับหน้าปกซองเป็นเอมิเลียตันนะครับพร้อมแพ็คนะครับ นี่ครับ รายละเอียดด้านหลังเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ น่าจะ บอกขนาดของการ์ดแล้วก็ นี่น่าจะ3แผ่นการ์ด3ใบต่อ1ซองนะครับ เอาละเรามาเปิดกันดีกว่าครับการ์ดที่ตามหาคือเอลิเมตันกับ See Through นะครับซองแรกนะ30ซอง60ใบถ้าตัวละครใดผมไม่รู้ชื่อขออภัยไปด้วยนะครับเพราะว่า ก็ไม่รู้หลายตัวนะครับโอ้อย่างตัวแรกนี่ โคสกิจังหรือเปล่าครับจาก รักลวงป่วนใจนะครับ ด้านหลังของการ์ดเป็นอย่างนี้นะครับก็บอกรายละเอียด อันนี้เฟสหรือเปล่าระดับ R นะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นเรื่องปริศนาความทรงจำนะครับนางเอก จำไม่ผิดนะครับSR ใบแรกนะครับ ใครเหรอครับอันนี้คือใครครับ ไม่รู้จักเหมือนกันครับ นี่ก็ SR นะครับไม่รู้จักเหมือนเดิมครับ SR รู้สึกจะมีการปั๊มฟอยล์นิดๆหน่อยๆให้มีวิงวิงนะครับ ตัวไหนชอบเราก็จะ วางไว้ด้วยกันนะครับ นึกชื่อไม่ออกครับ ไม่ใช่3ใบนะครับรู้สึกจะเป็น6ใบต่อซองนะครับ หนามากครับ5ใบต่อซองครับ30ซอง5ใบโอ้โห150ใบนะครับ ใครครับนี่ใครไม่รู้อีก นี่เป็น Love Live หรือเปล่าครับ จำชื่อไม่ได้ครับ นี่ก็จำชื่อไม่ได้ครับ ตัวนี้ไม่รู้จักครับ ดาบ SR ครับตัวนี้ ใครเหรอครับใคร ไม่รู้จักอีกแล้วครับตัวนี้ผมรู้จัก มีชื่อเกลอครับ แบบเป็นชื่อเกลอยูกิครับ SR ครับ ขออภัยครับเมื่อกี้อาจจะมืดไปหน่อยผมไปเปิดไฟมาแล้วครับมาต่อกันดีกว่าครับ ราคา300 กว่าบาทมันไม่ซื้อจากเมืองจีนขอเอมิเลียตั๋นตัวเดียวนะครับ นี่เลิฟไลท์ จำชื่อไม่ได้ครับตัวนี้ มันไม่มีเรื่องบอกหรือเปล่ามันจะไม่มีบอก ตัวนี้ก็เลิฟไลท์เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิด เคยดูครับ ตัวนี้ไม่รู้อ่ะ อากาเนะหรือเปล่าจากเรื่องไซโคพาสหรือเปล่าโหเห็ดอย่างนี้SR ตัวนี้ไม่รู้จักอีกแล้วครับ อาจจะเคยดูแต่จำชื่อไม่ได้ตัวนี้ โอเวอร์ลอดนะครับโอเวอร์ลอด SR มีบทเด่นในภาคแรกมากครับตัวเมื่อกี้โอเวอร์ลอด จำชื่อไม่ได้เชลซีน่าจะใช่ครับถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันครับเรื่องพวกนี้ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ไม่รู้จักหรือรู้จักก็จำชื่อไม่ได้อยู่ดี ระดับ R นะครับ ตัวนี้ใครหรอ ไม่รู้จักครับ เลฟไฟ มิอุป่ะฮะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ตัวนี้จะเฟสเตไนท์นะครับ ต้องถามเพื่อนสองรู้จักดีครับ ตัวนี้รู้จักดีครับ มิคาสะครับ มิคาสะ นี่ก็น่าจะเฟสนะครับ SR น้องควาครับน้องควา SR จากเรื่องของโชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับเทพผู้ยิ่งใหญ่นะครับ คือตอนนี้จะยังไม่ซ้ำเลยนะครับ ตัวนี้ไม่รู้จักครับ การ์ดวิงวิงเกือบทุกอันนะครับ ตัวนี้ มิสึฮะเหรอ จากยูเนมเหรอไม่แน่ใจนะขอไปเช็คอีกทีนึง ตัวนี้ จำชื่อไม่ได้ครับเคยเห็นSR ไบนินาSR ครับ น้องอะไรไม่รู้ครับมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะปัญหา นี่ SR นะครับน้องอะไรไม่รู้อีกครับ ใครรู้จักนะครับ สามารถพิมพ์ใน คอมเมนต์ความคิดเห็นข้างล่างได้นะครับ หลายๆตัว ขออภัยนะที่ไม่รู้จัก ถ้าเป็นดราก้อนบอลน่าจะรู้จักดีนะครับ นี่เลิฟไลท์หรือเปล่า นี่ใครหรอ ผมอย่างนี้น้องอาซึนะก็ไม่ใช่ เพราะว่า หน้าไม่เหมือน แยกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาข้อมูลทีนะครับ ตัวนี้คุ้นๆนะครับ นึกชื่อไม่ออกครับ ข้าม อันนี้รู้สึกจะซ้ำนะครับ เลิฟไลท์นะครับ ตัวนี้ SR ไม่รู้จักครับน้องอะไร มีปีก น้องอความาอีกแล้วครับ SR ครับอควา ตัวไหน ไม่รู้จักหรือไม่ได้ค่อยชอบเท่าไหร่ก็อาจจะหลบๆไว้นะครับ เพราะว่า จะเอามาให้ดูเฉพาะตัวที่รู้จัก ตัวนี้มาหาเพื่อนพร้อมน่ารู้จักดี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เมกุมินมาครับ โชคดีมีใช้โลกแฟนตาซีนะครับ เมกุมิน นี่เลิฟไลท์ครับ ไม่รู้จักครับ นี่รู้สึกจะเฟดนะครับ SR ตัวนี้ เพื่อนสองเพื่อนพร้อมรู้จักดี เฟด มาสองตัวเลยครับ ตัวนี้ ตัวชื่ออะไรนะ เซเบอร์ นะครับ ใช่หรือเปล่าเอ่ย SSR ด้วยนะครับ โอ้โห ลืมดูนะ SSR ปั๊มทองนะครับ SR ใบแรกนะครับ ตัวที่อยากได้ยังไม่โผล่เลยนะครับ เลฟไลท์ อันนี้เหมือนจะซ้ำนะครับ ทั้งไม่พลาดนะครับ น้องเหมียวไม่รู้จักครับ น้อง ไม่รู้จักครับ เลฟไลท์ ไม่แน่ใจครับนี่ซ้ำเปล่า นี่ซ้ำครับ น่าจะนางเอกปริศนา บ้าน ปริศนาอะไรเนี่ย ความทรงจำปริศนาครับ อันนี้โอ้ วันพันแมนครับ ฟูบุกิ ถ้าจำไม่ผิดนะ ฟูบุกิครับ นี่ไม่รู้จักครับ โอ้โห ใครล่ะครับเนี่ย ถือช้อนส้อม เป็นภาษาอังกฤษเหรอ เป็นภาษา นี่เป็นภาษาอังกฤษโดยตัวนี้ไม่รู้ ตัวก็เป็นภาษาอังกฤษ ตัวก็เป็นภาษา จีนนะครับ การ์ดจีนสวยนะครับ ยอมรับ ซื้อมาทำคอนเทนต์บ่อยๆ ถ้ามีเงิน แต่การ์ดฟุตบอลไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวต้องซื้อการ์ดฟุตบอลอยากได้นักเตะมาดริด ชึบ มันรู้จักครับ เดอะไฟเยอะอยู่เกินครับนี่ว่าตัวละครเขาดังเยอะ นี่ไม่รู้จักครับ นางเอกแอ็กเซเวอร์ครับรุ่นพี่ อันนี้คุ้นๆ แต่จำชื่อไม่ได้ นี่น่าจะนาง อ้าวถ้านั่นไม่ใช่นางเอกอันนี้นางเอกปริศนา ความทรงจำแล้วนี่คือใครแล้วว่าคนละคนนะผมจำผิดนะครับขออภัยครับ SR นะครับ น่าสวยนะครับน่ารัก ไม่รู้ว่ามีไอ้นี่หรือเปล่าครับ เกรดอะไรครับ ไม่รู้จักครับ Love Live นะครับอยากจะทำครับ ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักครับ ก็ยังไม่รู้จักอยู่เหมือนเดิมครับแต่ตัวนี้คุ้นๆนะนึกไม่ออกบางตัวเหมือนเคยดูมันผ่านแต่จำชื่อไม่ได้ตัวการ์ตูนมันเยอะจัดเดี๋ยวนี้ครับ ก็ไม่ใช่ติ่งพวกเรื่องการ์ตูนสาวๆเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดราก้อนบอลนารูโตะอะไรพวกนี้ที่ดูหลักๆ ชนะเหรอ อันนี้รู้สึกจะมีในสยามเป็น นิยายนะสยามแอลซีมา เฟสเหรออันนี้ ตัวนี้ไม่รู้จักครับอ้าว น้องเรมน้องเรมจากไดเรเมียน้องเรมมาก่อนนะครับ SSR ครับโอ้น้องเรมไม่ได้จะเป็น สีทองนะครับน้องเรมน้องเรม มีกรอบ ใครเหรอ ไม่รู้จัก นี่ซ้ำครับดิดน้ำตีจำได้มาซ้ำ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลิฟไลท์มั้งครับตัวนี้ น่าจะเป็น น้องนางเอกปริศนาความทรงจำเวอร์ชัน SR อีกใบหนึ่งครับ หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดู อีกทีนึงครับขี้สงสัยตัวนี้ หน้าคุ้นๆแต่นึกไม่ออกว่าใคร ต่อมานะครับ Love Live ครับ ไม่รู้จักครับ Love Live ครับ ไม่รู้จักอีกแล้วครับ นี่เฟสครับจำได้ เพื่อนเพื่อนเคยไล่ซื้อ figure อยู่ อันนี้ไม่รู้จักจริงครับ150 ใบแต่จะนานหน่อยครับคลิปนี้ เชลเทรียจาก ไอ โอเวอร์ลอดครับ ตัวนี้ไม่รู้จักครับ มาแล้วนางเอก ตัวโปรด number 2 ครับคุรุมิครับนึกว่าจะไม่มี ตัวนี้คือใครอ่ะ หน้าดุจัง นี่รู้สึกเรื่องโซมะนะครับ ใครเหรอคาโงเมะเหรอ ใช่ไหมคาโงเมะจากอินุยาชะใช่ไหม ไม่แน่ใจครับ ซื้อมาจาก Shopee ภาษาจีน ภาษาไทยไม่มีภาษาอังกฤษไม่มี ตัวนี้ไม่รู้จักครับ น้องข้าวปั้นเหรอครับไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักครับโอ้โห ตัวนี้เหมือนเคยดูเรื่องเนี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าใครนึกชื่อไม่ออก นี่ใครอ่ะ เซเลอร์มูนครับ เซเลอร์มูน SSR ด้วยนะครับ SSR ด้วยนะครับ หมดไปแล้วนะครับ15ซองครับมาต่อกองที่2นะครับ ปรากฏว่า C2 กับ นี่เป็นมิกุหรือเปล่าตัวนี้น่าจะมิกุ มั้งผมนี้ อันนี้ไม่รู้จักครับ ใครอีกแล้ว ไม่รู้จักอีกแล้วครับ ไม่รู้จักอีกแล้วครับ ใครอ่ะ SR เนี่ยใครอ่ะ ไม่รู้จักครับ นี่ก็ไม่รู้จักครับโอ้โหตัวละครไม่รู้จักบานเลยนะครับ เฟสของเทพ2นะครับ นาโนฮะครับการ์ตูนตอนเด็กจำได้ครับเคยดู นี่ไม่สันทัดเลยครับวีวีเหรอไม่ใช่หรอก เลิฟไลท์มาแล้วครับเลิฟไลท์นี่น่าจะซ้ำบ่อยสุดละ ตัวนี้ไม่รู้จักอาจจะน่าคุ้นๆอันนี้เหมือน บางเรื่องเคยดูจำชื่อไม่ได้อะตัวละครเยอะ โอ้โหตัวหน้าปกอย่างเอมิเลียตันยังไม่โผล่เลยนะครับ น้อยใจน้อยใจแล้วครับ นับไลท์ ไม่รู้จัก นี่ไม่เสียฮะหรือเปล่าไม่แน่ใจซ้ำครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นเรื่อง ตำรานี้ไม่มีสอนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ จำไม่ได้ว่าใคร ไม่รู้จักครับ ไม่น่าอยู่ SR นะบางตัว ไม่รู้จักครับ ไฟล์มานี่ซ้ำครับ นี่ก็ซ้ำครับ มันคุ้นๆหน้าเนี่ยมิกุแน่นอนนะมิกุ SR ครับ ตัวหน้าปก ซองครับนี่ครับ มาแล้วหนึ่ง หรือเปล่า SSR ด้วยครับ โอ้โหเอมิตะยังไม่ออกครับตัวร้องไห้ได้ไหมครับ นับไลท์เหมือนเดิมครับ จีนอนเหรอไม่ใช่หรอก เดี๋ยวค่อยไปเช็คดูครับเมกุมินครับนี่เหมือนจะซ้ำ ดับไลท์ซ้ำSR มาดูอีกครับ แล้วก็ SR ตัวนี้โอ้ ไม่รู้จักทั้งคู่เลยครับ วเลชนี อันนี้เป็น หยางเหยาหลง เรามาหาตัวโปรดของเราเพิ่งได้มาหนึ่งก็คือคุรุมินะ ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักครับยังไม่ซ้ำนะนี่ไอตัวนี้มันคุ้นๆผม เหมือนจะซ้ำตัวนี้ไม่รู้จัก น้องนี่ก็เหมือนจะซ้ำนะครับ เขาไปแยกทีครับ นี่ก็เหมือนจะซ้ำนะครับ รู้จักหลายตัว ทุกซองนะการันตี SR นะครับ2ใบขึ้นไป นะครับ ตัวนี้ จำชื่อเรื่องไม่ได้ ไฟนี่มันจะซ้ำ นี่หรือเปล่าครับ คิวตี้คลาวหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เราฮะซ้ำครับ นี่ซ้ำแน่นอนครับจำได้โอ้ยมาอีกแล้วครับ Black Magician Girl Magician Girl ซ้ำครับซ้ำ ตอนท้ายสรุปเลสให้นะว่า ทั้งหมด150 ใบนี้ได้ SR กี่ใบแล้วก็ ระดับ R กี่ใบนะ ซ้ำครับ ไม่รู้จักครับ ไฟไม่แน่ใจเลยว่าจะทำนี่ ชิโนบุนะครับจากดาบพิฆาตอสูรนะครับระดับ R ครับ นี่ไม่รู้จักครับ SR นี่ก็ไม่รู้จักอีกแล้วครับ SSR ด้วยครับ ไม่รู้จักครับ ความไม่รู้จักเนี่ยมันเยอะจริงๆไม่รู้จักครับนี่เซเลอร์มูนนะครับ ใช่ แยกก่อนเซเลอร์มูนรู้จัก คุณแต่ไม่นึกไม่ออกอีกอ่ะ นี่ซ้ำครับซ้ำได้ นี่ก็ซ้ำไหมน่าจะซ้ำครับตัวนี้ นี่น่าจะซ้ำถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่รู้จักครับ ไอเทพท่านเทพขอโทษครับพอดีตัวโปรดผมไม่ใช่ท่านเทพครับก็เลยไม่พอใจ เอมิเลียไม่มาเลยอ่ะจะหมดอยู่แล้วนะ ต้องแกะแบบนี้ อ่ะลองแกะเปลี่ยนวิธีแกะอ้าวโคสกิจังโผล่เลยใบแรก ซ้ำครับโคสกิ เฟสนี่น่าจะซ้ำนะครับ ตัวนี้ซ้ำบ่อยครับการ์ดเนี่ยมาบ่อย โอ้โห ไม่รู้จักครับตัวนี้อ่ะ อันนี้ซ้ำครับจำได้ นี่ก็น่าซ้ำครับจำได้ โอ้แนวนอนหรือเปล่าครับ ใครครับไม่ใช่แนวนอน คุณนึกไม่ออกนี่น่าจะซ้ำนะครับ เดดแฟรงค์น่าจะยังไม่ซ้ำนี่ซ้ำครับ มิกุเหมือนจะมาแล้ว ซ้ำนะ โอ้ยไวฟูอันดับ3มาเลย SSR โอ้ย โอ้ยมือไม้สั่นเลยครับ สวยมาก นี่ต้องเอาไปวางโชว์แล้ว SSR เนี่ยครับเดี๋ยวสั่งกรอบก่อน ซ้ำครับ คงไม่สรุปอันไหนซ้ำไม่ซ้ำนะเพราะเยอะมากครับการ์ด ซ้ำครับ แล้วก็ซ้ำคู่กัน สองซองสุดท้ายนะครับ มีตันก็ยังไม่มาหานะครับ แต่คุรุมิมาก็โอเคครับ งอแงได้เลยครับไม่ได้เอ็มเนตันนะครับ เฟด มีภาษาซ้ำครับ นี่น่าจะซ้ำนั่นเนี่ยคู่กันเลยครับสองสุดท้าย ในดิเมตันไม่มีจริงเหรอครับมีแต่หน้าปกนะครับเนซึโกะอย่างเงี้ยก็ยังไม่ออกนะครับ ไฟครับ ซ้ำครับ มิซึฮะซ้ำครับ ตัวนี้ซ้ำครับผมเกียว อ้าวซ้ำอีกแล้วต้องเอาไปสุดท้ายซ้ำครับโอ้โหจบกันครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำสรุปให้นะว่ามีระดับอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับซ้ำไม่ซ้ำผมไม่แยกให้นะว่าเยอะมากครับการ์ด150ใบครับ30ซองนะครับ
สรุปผลครับจากการเปิดทั้งหมด 180 ใบครับ ต้องขออภัยที่ข้อมูลก่อนหน้าผิดพลาดครับ
ได้ระดับ SSR นะครับซึ่งเป็นระดับสูงสุดนะครับมาจำนวน6ใบนะครับ แล้วก็ได้ระดับ SR นะครับมาอีก52ใบนะครับซึ่งรวมแล้วนะครับมันการันตี60ใบนะครับ กองเล็กนี่นะเป็นกองที่ซ้ำของ SR นะครับอันนี้เป็นกองที่ไม่ซ้ำนะครับ แล้วที่เหลือนะครับ อีกจำนวน90ใบนะเป็นระดับ R นะครับ กองเล็กซ้ำนะครับ กองใหญ่ไม่ซ้ำนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะซื้อนะครับ สามารถไปสั่งซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับ การ์ด คุณภาพดีราคาถูกนะครับจากประเทศจีนนะครับสวยงามมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามนะครับ เพจ Facebook KuhakuPT ด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันนะครับ